เจ เค โน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ท่านใดที่มองหาซื้อที่ดิน สวนทุเรียนหมอนทองนะคะ เก็บไว้ค่ะ ไว้ทำบ้านสวนไว้เก็งกำไรนะคะ มาแล้วค่ะทุกท่าน วันนี้มีให้ชมกันแล้วนะคะ ที่ดินแปลงสวยค่ะ เนื้อที่กำลังพอเหมาะนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนสสี่จค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสองสลึง อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ เนื้อที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางวาค่ะ เป็นแปลงมุมด้วยอยู่ติดทางสาธารณะสองด้านเลยค่ะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะ มีทุเรียนหมอนทองอายุ สาม ปี สิบแปด ต้น มีบ่อบาดาลหนึ่งลูก เดินระบบน้ำไว้แล้วด้วย แปลงที่ดินติดถนนสองด้าน ติดถนนหลักด้วย ค้าขายได้นะคะ ห่างจากถนนสุขุมวิท หกจุดสอง กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้วัดสองพี่น้อง อยู่ใกล้วัดตะพุนทอง อยู่ใกล้วัดสมานมิตรด้วยนะคะ สนใจถูกใจติดต่อนัดชม หรือว่าต้องการสอบถามต้องการคุยเพิ่มเติม ทักคุยกับผู้ขายผ่านช่องทางการติดต่อใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ